คลิปการสอนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล 3 เรื่องมารู้จักตัวเลขและจำนวนกันนะ โดยคุณครูเพ็ญนภา พันพินิจโรงเรียนวัดบางไกรนอกแย้มพร้อมอุปถัมภ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 1 สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามารู้จักเลขอาราบิกกันนะคะ มาดูกันนะคะว่าเลขอาราบิก 0 ถึง 10 มีเลขอะไรบ้างนะคะ เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 และเลข 10 ค่ะ นอกจากเลขอาราบิกแล้ว เรายังมีเลขไทยด้วยนะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าเลข 0 ถึงเลข 10 เป็นเลขไทยจะเขียนยังไงบ้างนะคะ เริ่มที่เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 และเลข 10 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆจำทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกได้หรือยังคะ นอกจากตัวเลขแล้ว เดี๋ยวเรามารู้จักจำนวนกันนะคะ ว่าเลข 0 ถึงเลข 10 มีจำนวนเท่าไหร่บ้าง ไปกันเลยค่ะเด็กๆ 0
วันนี้ไม่มีรถแล่นผ่านสักคัน
เลข 0 วันนี้ไม่มีรถแล่นผ่านเลยสักคัน เลข 1 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 1 คัน
1
เลข 2 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 2 คัน
1 2
เลข 3 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 3 คัน
1 2 3
เลข 4 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 4 คัน
1 2 3 4
เลข 5 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 5 คัน
1 2 3 4 5
เลข 6 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 6 คัน
1 2 3 4 5 6
เลข 7 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 7 คัน
1 2 3 4 5 6 7
เลข 8 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 8 คัน
1 2 3 4 5 6 7 8
เลข 9 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 9 คัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เลข 10 วันนี้มีรถแล่นผ่าน 10 คัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักตัวเลขและรู้จักจำนวนบ้างหรือยังคะ การบ้านของเราวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆได้ฝึกเขียนตัวเลข ทั้งเลขไทยและเลขอาราบิก ตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 10 โดยให้เด็กๆเขียนลงบนกระดาษ เลข 0 ถึงเลข 10 ทั้งเลขไทยและเลขอาราบิก หลังจากที่เด็กๆเขียนเสร็จแล้ว คุณครูอยากให้เด็กๆถ่ายรูปผลงาน ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของห้องเรียน ให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะ